สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ เราก็มาต่อเป็นช่วงตำข้าวเป็น EP ที่2ใน การประกวดแข่งขัน ตำข้าวของ ชาวตำบลนาดี ในเทศกาลงานสู่ขวัญข้าวชาวตำบลนาดีในวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นะคะ การทำข้าวก็จะเป็นวิธีของชนบท อีสานของชาวสุรินทร์เรานะคะ ก็เคยมีมาตั้งแต่โบราณนะคะ ปัจจุบันยังไม่เหลือแล้วนะคะ ก็ ดีที่ตำบลนาดี ของเราได้ นำ การตำข้าว มาจัดประกวดนะคะ ให้ได้เห็นวิถี ในชนบทโบราณนะคะ ของพื้นบ้านที่เราเก่าแก่นะคะ เก็บไว้เพื่อไม่ให้ลืมเลือนนะคะ ทุกคน ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ ชาวตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ยังนำ วิถีชนบท อีสานชาวสุรินทร์ของเราในการ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำข้าวทอผ้านะคะ นำมา ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในงานสู่ขวัญข้าวชาวตำบลนาดี แอดมิน ขอตัดไปใน การตำข้าวเลยนะคะ ก็จะจบการบรรยายไว้เลย FC ก็ชมจนจบรายการกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
อันนี้ได้เยอะเลยนะนนท์ คิดว่า จะหาทั่วนะ นับถอยหลัง
การฝากต่อกันในเทศ ตอนนี้เรา4 นาที4 นาที ครับ ภาคไปเป็นครับ
อีก4 นาทีแล้วกัน
โอ้แบบนี้ คือพอแบบ ได้การที่ทำความเพียร หัว ชา แล้ว ที่เอาไปทำ ศูนย์ไปทาง
8 7 โอเคนะทุกคนจบนะ นะทุกคนเดี๋ยวรอว่าใครจะได้แชมป์นะคะ
รอผลนะคะทุกคน
อันนี้ตัดกลาง ได้ข้าวสารที่
4 กิโล
ลบ
5แล้ว4 กิโล
อยู่ที่4 กิโล
ได้4 กิโล นี่ก็ การตำข้าวก็ตำเสร็จแล้วนะคะหมดเวลาแล้วนะคะใช้เวลา15 นาที นะคะก็จะนำ ข้าวที่ตำเอามา ชั่งตวงนะคะแล้วก็ดูความสะอาดครั้งหนึ่งว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันเลยนะคะทุกคนแอดมินอาจจะไม่ได้ ไปดูตอนที่ทีมชนะที่หนึ่งนะคะเพราะว่า ก็ค่อนข้างเพลียนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศจนจบรายการกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูว่า ความสะอาดนะครับความสะอาด
รอความสะอาดนะทุกคน
หมู่16 16 16 16ไหน 16 อันนี้หมู่อะไร5หมู่5โอเคแล้วก็หมู่14
โทษด้วยโทษด้วย
กิโลละ30 บาทรับซื้อ
อันนี้ข้าวของหลวงหลวงจะเอาไปซื้อของ
ตอนนี้กำลังความสะอาด เม็ดแดงเม็ดหัก เม็ดเรียวเม็ดยาวเม็ดสวยเม็ดงามสิ่งเข้มข้นมีไหม มีอะไรมีอะไร หาดูก่อนว่ามีเกรด ได้อยู่ เด็กโตไม่ได้เด็กโต เด็กโต ไม่ได้ให้เด็กดูเขาเรียนเกรดเรา เด็กโต แค่นี้ ดูไปเรียน ความดีการโยเกะการส่งเสริม
สงสัยเราลุ้นในกะละมังขาวแน่ๆเลย นะ สะอาด เพื่อความ
เรื่องความสวยก็
ความสวย
มัน ตัดสินยากน้ำหนักมือคนแต่
ใช่ มันจะเอาเป็นเม็ดไม่ได้หรอกข้าวตำอ่ะ เดี๋ยวรอกรรมการแล้วกัน วัดใจกรรมการแล้วกัน โอเค เอาข้าวสวยนะทุกคน ได้หมู่ไหน ทุกคนเดี๋ยวเรารอลุ้นผลใครจะได้นะทุกคนเนาะก็เป็นการตำข้าวนะ
ทีมนะครับที่ส่ง
ก็ หลายหมู่นะทุกคน
มาสองครั้งด้วย
ก็ รอคณะกรรมการ
สำหรับทีมนะครับที่ส่งเข้าร่วมประกวด
เดี๋ยวแอดมินก็คงจะ
ข้าวเปลือกในปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนเนาะ
นะครับท่าน
ก็เดี๋ยว
ผู้เข้าร่วมประกวดทุกหมู่เลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ก็ คลิป ประกวดตำข้าวก็หวังว่า
ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ของ
FC ทุกคนจะถูกใจนะคะ
แต่ละหมู่นะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกวดปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ
มารอฟังเกณฑ์
สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
การตัดสินของกรรมการนะครับ จาก ขยับรถหน่อยนะลูก